สวัสดีครับ มาถึงช่วงการบ้านสแกนหุ้นประจำวันนะครับ ก็ห่างหายไปสองวันเนื่องจากติดภารกิจนะครับ วันนี้เราก็ว่างแล้วเลยมา อัดคลิปสแกนหุ้นให้ดูนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน แปด ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ เซ็ตก็บวกนิดเดียวเองบวกสองจุดครับ หลังจากที่ลงแรงมาต่อเนื่อง สองสาม วันก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ไม่ค่อยดีเท่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับก็พอจะสแกนติดหุ้นมาบ้าง ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องพูดทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มคลิปตรงนี้นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาฟังใหม่ๆเป็นครั้งแรก หุ้นที่เราสแกนได้ต่อไปนี้ท่านจะต้อง เอาไปกรองต่อนะครับ เพราะว่าเป็นการสแกนคร่าวๆ เพื่อช่วยย่นระยะเวลาของท่านจากหุ้นหลายร้อยตัวเหลืออยู่แค่นี้ แต่หุ้นที่เหลืออยู่แค่นี้ท่านจะต้อง เอาไปทำการบ้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชิงปัจจัยทางเทคนิคทางพื้นฐานอะไรก็ดีนะครับ เพื่อให้เหลือหุ้นที่ท่านจะลงทุน สัก หนึ่งถึงสอง ตัวก็เพียงพอแล้วที่จะทำกำไรนะครับ เรามาดูตัวแรกที่เราสแกนกันเป็น time frame หกสิบ นาทีนะครับ หกสิบ นาที ตัวไหนที่ ชอบก็เก็บไว้ศึกษาต่อนะครับทำการบ้านต่อตัวไหนไม่ชอบก็ผ่านไปก็แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าไม่ชอบเลยทุกตัวก็ผ่านไปนะครับ ลองไปหาเองเพิ่มเติมนะครับ ตัวแรกที่เราสแกนติดมาวันนี้ที่ชนะตลาดมาได้นะครับ มีตัว ซี เค พี นะครับ Time Frame หกสิบ นาที กราฟก็เป็นโมเมนตัมเชิงบวกโดยสมบูรณ์แล้วล่ะนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้วด้วยนะครับ ก็แรงมาแต่เช้าเลย ตั้งแต่ประมาณเที่ยงใช่ไหมครับตรงนี้ เที่ยงนะไม่ไม่เช้าทีเดียวครับ นะครับ ก่อนตลาดปิดเช้านะครับ ก็ขึ้นมาดีแล้วตอนบ่ายก็ขึ้นต่อนะครับ แนวต้าน ห้าจุดเก้า ครับ ใช้ยอดตรงนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ ห้าจุดเจ็ดห้า ก็ไปได้อีกนิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเอาเข้าไปวางแผนดูนะครับ ตัวนี้เป็นเส้น neckline หรือว่าเป็นเส้นเบรกแนวต้านคือ ห้าจุดห้าห้า ก็ไม่ควรจะหลุด ห้าจุดห้าห้า นะตัวนี้นะครับ ก็ชอบก็เก็บไว้ไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ แต่ว่าค่อนข้างแรงไฟฟ้าตัวอื่นไม่ค่อยเขียวนะมีเว้นตัวนี้นะครับ วันนี้มาดีเหลือเกินนะครับ ต้องยอมเขาครับวันตัวนี้นะฮะ เรามาดูตัวต่อไปนะครับ Global Time Frame หกสิบ นาที ทรงกราฟจะเป็นอย่างนี้ครับ อาจจะไม่ได้ดูรุนแรงอะไรเท่าตัว ซี เค พี นะครับ แต่ว่า ตัวนี้ก็สามารถลงทุนระยะสั้นได้อย่างแนวต้าน ยี่สิบจุดสี่ นะครับ อี เอ็ม เอ ห้า วันกับ สิบ วัน เกิดการ Golden Cross กันเมื่อประมาณ สิบเอ็ด โมงนะครับ ซึ่ง ใครที่เป็นลูกค้าผมก็ได้ราคาแถวหลัง Golden Cross นี่แหละนะผมผมบอกบอกเข้าไปนะบางคนก็เข้าซื้อไปได้ราคาประมาณ สิบเก้า ไปปลายอะไรประมาณนี้ครับอ่ะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปใน วัน จันทร์นะครับ ตัวนี้ดูแล้วไม่ควรจะหลุด สิบเก้าจุดห้า นะผมว่า นะครับ ก็ stop loss ประมาณตรงนี้นะครับ ก็ยังไปได้ประมาณสัก สี่สิบ สตางค์เอาไว้ลุ้นวันจันทร์ถ้าไปแถวใกล้แนวต้านตรงนี้ก็ น่าจะ take profit ได้นะครับส่วนใครที่มาดูคลิปในวันนี้อาจจะซื้อไม่ทันแล้วก็แล้วก็ได้นะครับ เอาไว้ดูกันหน้างานวันจันทร์ แต่อย่างที่บอกแล้วใครที่เป็นลูกค้าเรานะครับก็จะได้เข้าแท่งที่เกิด Golden Cross ใหม่ๆนะครับตรงประมาณตรงนี้นะครับ นะครับแท่งสองแท่งนี้นะครับ ก็จะได้เปรียบคนที่ดูคลิปตรงนี้นิดนึงคนที่จะเปิดพอร์ตก็ติดต่อเราที่หลังไมค์เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับหวังว่าคงหาลิงก์เจอครับ เรามาดูตัวต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราสแกนระหว่างวันเจอนะฮะ ตัว อาร์ บี เอฟ ครับ ทรงกราฟเขาจะเป็นแบบนี้ครับ อาร์ บี เอฟ ครับซึ่งในในระหว่างวันเนี่ยอาจจะไม่ดูโดดเด่นอะไรมากมายมาโดดเด่นเอาช่วงสองแท่งสุดท้ายคือสองชั่วโมงสุดท้าย นะครับก็เบรกทะลุแนวต้านไปได้เลยทีเดียวนะครับถามว่าเป็นจัดในประเภทไหนก็ต้องจัดเป็นหุ้นเขื่อนแตกนะครับ นะครับเพราะว่าเป็นต้นน้ำก็ไม่ได้เพราะว่าต้นน้ำนี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ วันที่ยี่สิบนะครับ ก็เกิด Golden Cross มาแต่ว่าดูแล้ว ไม่ค่อยไปเท่าไหร่มาไปเอาช่วงท้ายนะครับฉะนั้นก็ต้องต้องมีความหวังว่าวันจันทร์เนี่ยจะแรงต่อเพราะว่าในช่วงท้ายไม่รู้เอาแรงมาจากไหนดันขึ้นมาตรงนี้นะครับ แนวต้านก็เป็นไปตามระยะนะครับเพราะว่าหุ้นตัวนี้ก็มีแนวต้านอยู่หลายจุดพอสมควร แนวต้านแรกคือ เก้าจุดเจ็ด นะครับ เก้าจุดเจ็ด ปัจจุบัน เก้าจุดสี่ นะครับแนวคัดแนวคัดนี่ก็หลุด เก้าจุดสาม นี่ก็ไม่น่าไม่น่าเล่นแล้วไม่ไม่สวยแล้วนะ แล้วก็มีข้างบนอีกยอดนึงครับ สิบจุดสี่ ครับ ก็เป็นก็เป็นยอดที่เขาไปติดกันมารอบก่อนนะครับ ก็ลองวางแผนดูนะครับตัวนี้ไม่ควรหลุด เก้าจุดสาม เพราะว่าเป็นเป็นแนวแนวเบรกหรือว่าถ้าบางคนรับความเสี่ยงได้ลึกกว่านั้นก็จะอยู่ตรงประมาณตรงนี้ครับ แปดจุดเก้าห้า นะครับแต่ผมว่าลึกไป แปดจุดเก้าห้า นะครับ ก็จะทำให้ stop loss กว้างไปหน่อยครับมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อพอร์ตนะครับ เรามาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปที่ผมจดไว้นะครับ วีคอม ตัวนี้ เป็นเขื่อนแตกไม่รู้จะว่าไงเขื่อนแตกมากๆครับ แนวต้านเดิมจากวันก่อนอยู่ประมาณ สี่จุดศูนย์หก นะครับแล้วโอ้โหตั้งแต่เวลาเที่ยงเป็นต้นมานี้ระเบิดระเบ้อเลยครับไปเรื่อยๆครับตอนนี้ เพราะนั้นคนที่เทรดตรงนี้ เอ่อเขาเรียกว่าสายตามน้ำครับ ตามไปแล้วรอดไม่รอดอะไรไม่ไม่แน่ใจครับไปลองไปเข้าวางแผนการเทรดดูนะครับแต่ว่า volume เข้าดีมากตรงนี้ volume เข้าค่อนข้างดีเลยล่ะนะครับ แล้วก็ถามว่าผมชอบไหมเงี้ยผมก็ไม่ค่อยกล้าตามเท่าไหร่นะเวลา เอ่อเขาทุบแล้วกลัวออกไม่ทันแต่ถ้าใครทันก็ไม่ว่ากันนะบางคนชอบอย่างนี้นะครับก็เอาเก็บไว้นะครับใครไม่ชอบก็ผ่านไป นะครับเป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าเจ้าเข้าถ้าพูดกันในภาษานักลงทุนนะครับเจ้าเข้าแล้วเขาทุบตัวไหนเราไม่รู้ไม่รู้ขนาดนั้นครับแต่ ตัวนี้แหละมันเก็งกำไรได้นะครับหรือ ขาดทุนได้เหมือนกันครับ ตัวต่อไปเป็น time frame day นะครับ time frame day มันที่จริงมันมีมันมีหุ้นในหลายๆตัวนะที่ สามารถอ่าวันนี้ชนะตลาดคือเขียวมาเลยแต่ว่าบางทีมันติดใกล้แนวต้านบ้างอะไรบ้างผมก็ไม่ได้เอามานะ นะครับเพราะว่า บางทีมันมันมันชนแนวต้านแล้วมันไม่มีช่องว่างให้เราเทรดอะไรเงี้ยบางตัวบวกเยอะนะ หลายหลายเปอร์เซ็นต์เขียวชนะตลาดมาเลยครับ ตัวคนก็ถามว่า ตัวนี้ก็บวกดีทำไมไม่ติดมาผมผมมองว่ามันติดแนวต้านไงมันก็เลย ไม่มีช่องให้เราเล่นแค่นั้นไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะฮะ ดู time frame day ที่เราสแกนได้ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นหุ้นต้นน้ำด้วยนะครับ พี ที จี ครับเป็นหุ้นต้นน้ำเล็กๆครับในวันนี้ เราก็ลุ้นว่าจะเกิด Golden Cross ของ อี เอ็ม เอ เราจะเห็นสังเกตเห็นว่าเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยที่ผมใช้ระบบเรียบง่ายเนี่ย อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวันเนี่ย มันเกิด Dead Cross เมื่อประมาณแท่งนี้ถูกไหมครับแท่งนี้ก็คือจุดออก แล้วก็รอรอรอมาจนถึงจะเกิด Golden Cross คือแท่งนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ใน time frame day นี้มีแนวต้านอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า นะครับรอบก่อนไปทำไว้ตรงนั้นนะครับเราก็มีความคาดหวังว่ามันจะช้อนขึ้นไปที่ high เดิมที่มันทำไว้นะครับคือ สิบเก้าจุดเก้า ในในรอบใกล้สุดตรงนี้ นะครับส่วนทรงของกราฟก็ยังถือว่าโอเค นะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้เสียทรงอะไรบ้างนะก็ยังเป็นแนวแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับอันนี้เป็นเป็นลักษณะของ trend line กราฟคร่าวๆนะครับที่ผมลากให้ดู ก็ยังอยู่ในทรงของตัวเอง ดังนั้นตรงนี้ถ้าเรามองว่าเป็นหุ้นต้นน้ำนะครับก็ลองดูนะครับ สิบเก้าจุดเก้า เป็นเป้าหมายก็ไปได้สักบาทหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่ควรหลุดสิบแปดบาทนะครับ ไม่ควรหลุดเลยนะครับ ถ้าหลุดก็ไม่สวยแล้วนะครับ เอาเป็นว่าลุ้นแล้วกันนะครับลองลุ้นดูแล้วกัน มาดูตัวต่อไปถัดจาก พี ที จี เออ พี ที จี เนี่ยเป็นหุ้นที่เทรดได้ตลอดนะ volume มันมันดีตลอดเราจะเห็นว่า volume ของเขาเนี่ย ตลอดนะครับ ไม่เงียบเหงาเป็นหุ้นที่ไม่เงียบเหงาแน่นอนนะครับบางคนบางคนเทรดจนสามารถจับจังหวะได้แล้วนะครับ จริงมันก็ต้องอาศัยประสบการณ์นิดหน่อยนะครับในการเข้าไปจับจังหวะเก็งกำไรนะครับ มาดูตัวต่อไปครับชโยชโยกรุ๊ปนะครับทรงเดียวกับ พี ที จี เมื่อกี้เลยครับใน Time Frame Day นะครับมาดูแนวต้านให้นะครับจริงแนวต้านเขามีอยู่สองจุดนะตัวเนี้ย เอาจุดบนสุดก่อนแล้วกันนะครับ เก้าบาทนะครับ จุดรองลงไปครับ แปดจุดแปดจุดหกห้า นะครับปัจจุบันนี้ แปดจุดสอง ก็ยังดูว่าก็ยังมีพอจะมีแกลบเล่นนะครับมีช่องว่างเล่นนะครับ ตัวนี้ไม่ควรจะหลุด จุด Golden Cross ตรงนี้เลยครับ เจ็ดจุดเก้า หรอไม่ควรจะหลุด เจ็ดจุดเก้า นะครับ โดยประมาณนะครับ เจ็ดจุดแปดห้า ตีไปเลยครับ เจ็ดจุดเก้า นะครับประมาณนั้นไม่ควรจะหลุดนั้นนะครับก็ แนวต้านมีแปด แปดจุดหกห้า กับเก้านะครับลองดูนะครับก็ยังไปยังไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ เรามาดูอีกตัวนึงครับวันนี้ก็ร้อนแรงเหลือเกินนะครับ ร้อนแรงเหลือเกินในตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้นะครับตัวนี้ เอ่อเป็นลักษณะของหุ้นต้นน้ำใน time frame day นะครับใน time frame day ซึ่ง แนวต้านนะครับแนวต้านความจริงแนวต้านเขาอยู่ข้างบนนี่แหละ สิบ สิบห้ากว่าเลยล่ะคือตีไปเลยสิบหกครับคือไปไปทิ้งมาแถว สิบห้าจุดเก้า นะครับ แล้วก็มีแนวต้านย่อยนะครับแนวต้านย่อยอยู่แถวๆนี้นะครับ สิบสี่จุดสี่ นะครับ ปัจจุบันนี้ สิบสามจุดสี่ ก็ยังพอมองว่าไปได้สักบาทลุ้นเอานะครับแล้วก็ไม่ควรจะหลุด ความจริง ถ้าจะใช้จุดล่างเลยจริงๆเนี่ยลึกนะ สิบเอ็ดจุดแปด เลยทีเดียวนะครับ สิบเอ็ดจุดแปด สิบเอ็ดจุดเก้า ซึ่งผมว่า stop loss ลึกไปครับใช้ stop loss ตรงจุด golden cross นี่ก็ได้นะครับ สิบสองจุดแปด นะครับ ก็ลองเข้าไปดูครับ สิบสองจุดแปด ก็ยอมไปถ้าหลุดออกมาแต่ว่าตรงนี้ก็ยังได้ลุ้นประมาณสักบาทหนึ่งนะจุด เอ่อ จุดของเขานี่ประมาณ สิบสี่จุดสี่ นะครับลองลองดู ถ้ามันกลับตัวตรงนี้นะท่านก็ท่านก็จะได้กำไรแต่ถ้ามันไม่กลับท่านก็ stop loss ไปนะครับไม่ต้องไม่ต้องกว้างมากนะครับ ว่าพอได้ลุ้นเพราะว่าหาหุ้นที่ มีลักษณะของเป็นหุ้นต้นน้ำในวันนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะส่วนใหญ่ตัวที่มันขึ้นไปแล้วมันก็จะเป็นหุ้นที่ ทำยอดใหม่นะครับเขาเรียกว่าเขื่อนแตกไปบางทีก็ติดแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่หาหามาก็จะมีประมาณนี้ครับตัวที่พอจะ น่าสนใจไว้ทำการบ้านได้นะครับ โดย ต้องขอบคุณในหลายคนที่เข้ามาติดตามช่องรายการครับหายไปวันสองวันเนี่ยเขาตามหาเลยหายไปไหนว่าตามไปตามที่เพจนะ ซึ่งผมก็ต้องบอกเลยว่า <laughs> บอกไว้ก่อนแล้วครับว่าติดภารกิจติดภารกิจพอสมควรนะครับ โดย ในพรุ่งนี้ด้วยเพราะเผื่อพรุ่งนี้อาจจะจะไม่ ไม่ได้ อัดคลิปหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจนะครับแต่ใช้คำว่าอาจจะละกันนะครับอาจจะวันนี้ตัวไฟฟ้าก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะมีตัว ซี เค พี ตัวเดียวที่ค่อนข้างแปลกนะครับสังเกตเห็นว่า บี กิม อะไรเงี้ยนะครับตัวไฟฟ้า จี พี เอส ซี อย่างเงี้ยคือเราจะเห็นเลยว่า เป็นโมเมนตัมเชิงลบทางนั้นครับมีตัวเดียวครับที่ดีไม่รู้ว่าหลุดมาได้ไงครับตัวนี้ ซี เค พี เออขึ้น อันนี้นี่ไปทำเฟรมหกสิบนาทีครับ ก็อย่างที่บอกครับมันย่อมมีแกะดำอยู่ในกลุ่มนะครับ เออมาไงครับลองไปค้นต่อนะ volume ดีด้วยนะครับ volume ค่อนข้างดีไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับ ไปโดนอะไรมาถึงสวนอุตสาหกรรมของตัวเองนะครับ อ่ะไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าอาจจะเป็น อี พี ทางด้านความรู้ต่างๆนะครับ แล้วก็ใครที่จะเปิดพอร์ตก็ ต้องการที่จะเป็นสัญญาณ real time นะครับ real time ระหว่างวันเราจะสแกนตลอดอยู่แล้วถ้าเจอเราก็จะแชทบอกท่านนะครับ ในเฟซในเฟซนะครับ เราเราจะมีเฟซให้นะครับ แล้วก็ ผมจะแปะลิงก์ของของเพจไว้นะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับก็ตามไปแชทได้ว่าขอเปิดพอร์ตอะไรเงี้ยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ